อาจารย์คะทำไมอาจารย์ถึงชอบถ่ายรูปโบราณสถานเหล่านี้ล่ะคะ
โอ้เพราะว่าโบราณสถานเหล่านี้มีคุณค่ามากนะครับแพตตี้เป็นมรดกตกทอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอิฐแม้เพียงก้อนเดียวนะครับแพตตี้สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์อันเป็นรากเหง้าของตัวเราและของประเทศชาติบ้านเมืองเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ถึงจะเป็นโบราณสถานที่เมืองโบราณ แต่ก็เห็นถึงความงดงามที่บรรพบุรุษสร้างไว้นะคะ
ใช่ครับความจริงโบราณสถานในบ้านเราเนี่ยยังมีอีกหลายแห่งนะครับที่ทั้งสวยงามและมีคุณค่าแต่ว่าที่องค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติยกย่องนั้นมีอยู่3แห่งครับ
ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนอกจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วเนี่ยยังรวมพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรไว้ด้วยกันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่อุดรธานี ซึ่งโบราณสถานที่เป็นมรดกโลกเหล่านี้นั้นนำความภาคภูมิใจและก็รายได้ทางการท่องเที่ยวมาให้เราอย่างมากเลยครับแพตตี้ครับ
เมืองไทยของเราเนี่ยเจ๋งสุดๆไปเลยนะคะ อยากให้โบราณสถานที่สวยงามเหล่านี้เนี่ยคงอยู่กับเราไปจนตลอดเลยค่ะ
วัฒนธรรมเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่หลอมรวมความเป็นชาติเราให้เป็นหนึ่งเดียวกันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลหวงแหนปกปักรักษาโดยมีกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเป็นองค์กรนำในกระบวนการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปวัฒนธรรมและก็มรดกทางวัฒนธรรมของชาติให้ดำรงคงอยู่สืบไปครับ